เชฟบาส Fast Food นะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้บาสจะมีเมนูที่เวลาเราไปทานร้านส้มตำเฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ที่เราเวลาเราไปทานร้านข้าวต้มจะมีนะก็คือเมนูหมูสับผัดไข่เค็มนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะมา top เป็นเขาเรียกว่าราดเนาะราดบนข้าวเลยนะแล้วก็จะมีกุนเชียงทอดด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับไข่เค็มนะครับมีหมูสับมีขิงกระเทียมน้ำเปล่าซอสปรุงรสซอสหอยนางรมหรือน้ำมันหอยนะน้ำตาลทรายน้ำมันพืชนะครับต้นหอมนะฮะต้นต้นหอมเนี่ยอันนี้โคนต้นเนี่ยสีขาวๆเดี๋ยวเราจะเอาไปผัดเนาะส่วนอันเนี้ยที่เป็นตัวใบเนี่ยเราจะไว้สำหรับตกแต่งทานคู่กันนะแล้วก็จะมีกุนเชียงด้วยวันนี้ใช้เป็นกุนเชียงปลานะครับเราจะมาหั่นของก่อนนะเริ่มจากการหั่นกุนเชียงก่อนกุนเชียงเนี่ยเราจะเอาไปทอดนะ จะไม่หั่นหนามาก ถ้าเพื่อนๆไม่มีกุนเชียงปลาก็ใช้กุนเชียงหมูก็ได้นะกุนเชียงหมูกุนเชียงไก่ก็ใช้ได้เหมือนกัน โอเคเราก็ซอยเนี่ยประมาณอย่างนี้นะครับจากนั้นแล้วก็พักไว้แล้วก็มาทำซอยหั่นสับตัวอื่นต่อเนาะที่จะทำต่อไปก็จะเป็นขิงนะครับขิงเราก็จะมาสไลด์
Okay.
หรือซอยให้มันเป็นเส้นนะบางๆนะครับขิงเนี่ยก็จะไปช่วยในเรื่องของ กลิ่น นะเป็นตัวที่เขาเรียกว่ากระตุ้นน่ะทำให้จานเนี่ยดูไม่ไม่เลี่ยนแล้วก็มีกลิ่นหอมของสมุนไพรที่เป็นขิงเนาะ ต่อไปก็เป็นกระเทียมกระเทียมเนี่ยจะ ใช้เยอะหน่อยเพราะว่าต้องการกลิ่น เนาะแล้วก็จะไม่สับแบบสับละเอียดเกินจะบุบหน่อยบุบก่อนเขาเรียกบุบนะ บุบเงี้ย เนี่ยก็จะประมาณเนี้ย จะไม่ได้ละเอียดนะแล้วก็จะไม่ได้เรียกว่าหยาบเกินนะคือแบบอันนี้หยาบมาก
Okay.
<laughs> เหมือนคนทำ โอเค เสร็จแล้วใช่ไหมพอเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปสู่กระบวนการผัดเมนูนี้กันครับอันดับแรกบาสจะสอนทอดกุนเชียงก่อนนะครับเป็นกุนเชียงปลานะฮะเราก็ตั้งกระทะใช่ไหมแต่แล้วใส่น้ำลงไป ใส่กุนเชียงลงไป ต้มเหมือนแบบเขาเรียกว่าแต่ต้มไม่ได้แบบน้ำเยอะ ต้มเขาเรียกว่าให้กุนเชียงเนี่ยเหมือนเขาสุกแล้วได้ได้เขาเรียกว่าให้มันเซ็ตตัวเนาะ แล้วจากนั้นเนี่ยไขมันมันจะออกมาใช่ไหมพอไขมันออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นแบบไขมันที่มีน้ำมันทอดอะอยู่ในตัวมันก็จะค่อยๆทอดไปเรื่อยๆนะครับก็จะกรอบแต่ถ้าเพื่อนๆทอดไปเลยเนี่ยบางทีสังเกตใช่ป่ะว่ามันจะไหม้ก่อนเพราะในกุนเชียงจะมีน้ำตาลเยอะน้ำตาลเยอะพอสมควร
Okay.
ส่วนไฟนะครับอันนี้บาสบาสเอาไฟกลางก่อนให้น้ำให้ให้เดือดพอเดือดเสร็จบาสก็จะเบาไฟ แล้วก็ให้เขาแบบเนี่ย ซึมไปเรื่อยๆระหว่างที่เราทอดกุนเชียงใช่ไหมบาสก็จะมาเตรียมตัวหมูสับตัวนี้นะ หมูสับเนี่ยเราจะทำให้มันมีรสชาติแล้วก็ทำให้มันนุ่มก่อนนะครับบาสก็จะใส่น้ำเปล่าลงไป ง่ายๆเลยง่ายๆเลยนะ น้ำเปล่าลงไปหนึ่งช้อน สองช้อน สามช้อนสามช้อนเนี่ยสามช้อนกินข้าวนะครับซอสปรุงรสประมาณหนึ่งช้อนนะ น้ำตาลทรายนิดหน่อยใส่ลงไป แค่นี้เองง่ายไหมคนส่วนผสมให้เข้ากันก็พอแล้ว โอเคเรียบร้อยนะครับแล้วก็แค่นี้แหละจากนั้นเรามาดูที่ไส้กุนเชียงกันต่อกุนเชียงเนี่ยพอมันอันนี้เสร็จปุ๊บน้ำมันเริ่มออกแล้วนะครับเห็นไหมเพื่อนๆเริ่มเริ่มออกแล้วก็จะมีความเงาแล้วเห็นไหม พอเห็นเริ่มเกิดสีคาราเมลอย่างเงี้ยมันก็จะเริ่มแบบเข้มแล้วใช่ไหมเราจะเติมน้ำมันลงไป ทอด รีดไขมันอีกทีหนึ่ง พอนี้ขนาดนี้ได้แล้วนะคิดว่าสีมันได้แล้วแล้วก็ มันน่าจะ มีความกรอบอยู่บ้างแล้วนะครับก็ปิดไฟเลยนะ แล้วก็เอาขึ้นมาพักไว้นะครับ ต่อไปก็เป็นกระบวนการผัดนะเพื่อนๆอันดับแรกบัสเปิดไฟก่อนไฟเนี่ยก็ประมาณกลางค่อนข้างแรงนะจากนั้นเราก็ใส่กระเทียม
Okay.
ใส่น้ำมันลงไป ตัวต้นหอมกับขิงนะหลังจากที่กระเทียมเริ่มออกออกเหลืองๆมีความหอมแล้ว ก็ใส่ขิง หมูผัดเนี่ยมันจะมีกลิ่นหอมของกระเทียมขิงต้นหอมที่เราไปผัดก่อนตอนแรกใช่ไหมเขาเรียกว่าดึงหอมระเหยอ่ะกลิ่นหอมระเหยของสมุนไพรที่เป็นขิงกระเทียมแล้วก็ต้นหอมเนี่ยออกมาก่อนแล้วก็ผัด จริงๆด้วย ไม่ทำไม่ได้แล้ว ลองกลับไปทำดูนะฮะเพื่อนๆเพราะว่าส่วนผสมอ่ะไม่ได้เยอะใช่ไหมขั้นตอนการเตรียมก็ไม่ได้เยอะขั้นตอนการทำก็ไม่ได้เยอะนะครับแล้วก็ ง่ายและอร่อยสไตล์เชฟบาร์ฟาสต์ฟู้ดนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบเมนูนี้นะอย่าลืมกลับไปทำที่บ้านนะหรือว่าทำแบ่งให้แบบเพื่อนๆหรือคนรู้จักหรือคนสนิทคนรักคนอะไรก็ทำให้เขาทานลองลองทำดูครับเมนูนี้ง่ายมากและส่วนผสมน้อยมากๆนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเยอะๆเจอกัน อี พี หน้านะจ๊ะ